สวัสดียามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Arisa สะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ Arisa ก็ตื่นแต่เช้านะคะ พร้อมเจอกับสายหมอกยามเช้า อากาศหนาวค่ะ ช่วงนี้ สิบ กว่าองศาเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบหน้าหนาวที่แท้จริงเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เดือนนี้ถัดไปจนถึงนู่นนะคะ เดือนกุมภาก็จะหนาวมากๆเลยนะคะ ก็จะหนาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่ Arisa โพสต์คลิปอะไรจะได้ไม่พลาดต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขในชีวิตประจำวันในวันนี้ค่ะ ที่เห็นนี่คือดอกไม้ต้นกล้วยนะคะ สภาพอากาศในยามเช้ามีแม่คะนิงด้วยนะคะ ตรงยอดใบไม้ค่ะ นี่คือบ่งบอกถึงหน้าหนาวนะคะ แต่พริกของเราก็ยังแดงสวยอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเผือกแล้วก็มุมถั่วพู เพราะว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่ดอกเขายังออกเรื่อยๆนะคะ มะเขือก็ยังออกอยู่เลยนะคะ แสดงว่าทนหนาวปรับกับสภาพอากาศที่นี่ได้ดีเลยค่ะ เช้าๆแบบนี้ก็ประมาณหกโมงนะคะ น้ำค้างเต็มเลย ก็มาหาเก็บผักทำอาหารเช้านะคะ นี่ก็เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันนะคะ ก็ทำงานทุกวันเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณห้าวัน สี่วัน แล้วแต่งานที่ยุ่งนะคะ กลับบ้านมาก็ค่ำมืด แล้วก็เป็นหน้าหนาวจะมืดไวเลยไม่มีเวลาเก็บผักตอนเย็นนะคะ ก็เลยต้องตื่นมาเก็บตอนเช้าๆ มีทั้งหมอกทั้งน้ำค้างเลยนะคะ อากาศหนาว แต่ว่ามันสดชื่นนะคะ ตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกานะคะ ดอกไม้พืชผักของเราก็หนาวแต่เขาก็ทนได้นะคะ อันนี้จะเป็นผักตั๋งโอ๋ค่ะ ก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ผักตั๋งโอ๋นะคะ เราสามารถทานสดเป็นสลัดก็ได้นะคะ ใส่กับน้ำมันงาญี่ปุ่น หรือว่ามาทำเป็นต้มจืดนะคะ หรือผัด หรือว่าใส่ข้าวต้ม หรือว่าลวกแล้วจิ้มกับซีอิ๊วก็ได้นะคะ ก็กินกับน้ำพริก กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ตั๋งโอ๋นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชุนงิกุนะคะ จะหอมๆนะคะ อร่อยนิ่มๆอ่อนๆไม่แข็งเลยค่ะ เวลาที่เราปลูกตั๋งโอ๋นะคะ ตั๋งโอ๋เนี่ยเขาจะชอบให้เราใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ดินที่ร่วน ดินที่ใช้เนี่ยต้องมีทราย มีขี้วัวนะคะ แล้วก็พืชผักอาหารต่างๆนะคะ เขาถึงจะสวยงามใบไม่เหลือง แล้วก็ดูอ่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโกมัตสึนะนั่นเองนะคะ สามารถทานสดเป็นสลัดได้กินกับน้ำพริก เอามาแกงนะคะ เอามาต้ม เอามาผัดได้เลยนะคะ ใส่ข้าวผัดยิ่งอร่อยเลยค่ะ ชีวิตในชนบทญี่ปุ่นนะคะ ก็ผักตามฤดูกาลเลยนะคะ ผักหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะคะ ว่ากันไปค่ะ อันนี้คือต้นองุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีพวงองุ่นแล้วนะคะ หมดแล้ว แล้วก็ใบก็ร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ปีหนึ่งเราก็จะได้กินครั้งหนึ่งค่ะ ที่ทุ่งนาของเรานะคะ ตอนนี้ก็ไถดินทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นหญ้าก็เริ่มจะขึ้นมา หญ้าแถวนี้นี่ทนหนาวได้ดีจริงๆเลยนะคะ ตะวันก็กำลังขึ้นเลยค่ะ จะต้องรีบเข้าบ้านทำอาหาร เช้านี้คิดว่าจะทำวาฟเฟิลให้ลูกสาวนะคะ มีต้มจืดที่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มีอะไรไข่ดาวนะคะ ให้สามีนะคะ แล้วก็นัตโตะ แต่ก็ยังเพลิดเพลินกับอากาศข้างนอกบ้านอยู่เลยนะคะ สดชื่นหมอกลงอีกแล้วนะคะ ก็พออาทิตย์ขึ้นนะคะ มันจะกระทบกับความเย็นข้างล่างเนาะ ก็จะมีหมอกเย็นๆหนาวๆ ตอนนี้ประมาณ สิบ องศานะคะ วาฟเฟิลของ Arisa ก็ไม่ได้ทำยากเลยนะคะ เผื่อใครอยากทำใช้แป้งแพนเค้กนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ ใส่นมใส่ไข่แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เราก็ใส่เตาที่ทำวาฟเฟิลหรือว่ากับกระทะก็ได้นะคะ เราชอบผักอะไรก็ใส่ลงไป วันนี้ใช้เป็นข้าวโพดแช่แข็งนะคะ มีเหลือไว้ในตู้เย็นเล็กน้อยค่ะ จริงๆแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปมีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าวันไหนที่เราแบบตื่นสายลืมตื่นนะคะ เป็นเมนูที่เร่งด่วนนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวเสร็จพอพ่อลูกไปก็จะทำงานบ้านนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไปทำงานนะคะ วันนี้ก็ทำงานประมาณ แปด ชั่วโมงกว่าค่ะ รวมไปกลับก็เกือบเกือบสิบชั่วโมงนะคะ ไปซื้อของด้วยเนาะ แต่ไม่ได้ถ่ายที่ทำงานให้ชมนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีเนาะ เราไม่เป็นที่ทำงานของเรา เป็นไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ การทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ค่อนข้างตรงต่อเวลา แล้วก็ทำงานจริงจังค่ะ เวลาที่เราทำงาน เราไม่สามารถมานั่งเล่นโทรศัพท์ หรือว่ากดถ่ายนู่นนี่นั่นได้เลยนะคะ เพราะการทำงานเนี่ย เราต้องทำให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้ก็ลูกสาวนะคะ จะกินข้าวกับไข่ปลาคุณแม่สามีเอามาให้นะคะ อาสาก็จะกินวาฟเฟิลกาแฟยามเช้าพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วค่ะ ได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ พอทำงานเสร็จก็จะแวะไปซื้อกับข้าวรับลูกก็กลับบ้านนะคะ ก็เลยแวะซื้อที่เซเว่นนะคะ แวะซื้ออาหารกลางวันนะคะ ก็จะมีเบรกค่ะวันนี้ เพราะว่าทำงานยาวก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ บางทีก็ไม่ถึงแล้วค่ะ เพราะว่างานด่วนนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วเลิกงานแล้วนะคะ ก็ไปซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับลูกสาวค่ะ ก็มีขนมมีกับข้าวนะคะ วันนี้ก็ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ลูกสาวบอกอยากกินไก่ คุณแม่ก็หาอันนู้นนี่นั่นนะคะ ก็ถึงบ้านก็ต้องรีบทำอาหารเย็นนะคะ
เปิดประตูให้แม่หน่อย
แล้วก็กินข้าวรีบทำเวลาพาลูกเข้านอนนะคะ
โกโก้
ชีวิตประจำวันในหนึ่งวันนะคะ มันผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บคอด้วยที่ว่าอากาศเย็นด้วยนะคะ ได้เวลาเตรียมห้องอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็พาลูกเข้านอนค่ะ あ、ほんと。ごめん、ごめん。おやすみ。うん。えええ
いるね。赤ちゃんじゃない。
え。赤ちゃんじゃないの？何歳ですか？
白菜。
はっさい。ภาษาไทยอายุเท่าไหร่คะ
ピ
ฮะ
ピ
เป็ดเหรอ
<laughs>
อายุเป็ดเหรอ ร้อนไหมเหรอ ไม่ร้อนเหรอ เธอไม่ร้อนเหรอ
秋。
เสื้อออก おやすみ。
สำหรับวันนี้ก็คลิปจบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบจนถึงตรงนี้ค่ะ